ถ้าจะถามว่าคุณเป็นคนมีดีอะไร คุณอวดดีอะไรในตัวเองได้บ้างคะ คุณสามารถที่จะมองตัวเองในมุมบวก มองตัวเองแบบทัศนคติดี แล้วมองให้รู้ว่าฉันนั่นแหละ มีดีอะไรบ้าง มันบอกถึงความพร้อมค่ะ มันไม่ใช่ว่าเราต้องการที่จะไปอวดใคร แต่ทุกครั้งที่เราทราบว่าตัวเราเองมีอะไรดีบ้าง มันก็จะทำให้เรารู้ตัวตลอดเวลาค่ะ ว่าเวลาที่มีอะไรที่เป็นโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา เราสามารถที่จะรับได้ทุกเรื่องเลย เพราะฉันรู้ตลอดเวลาว่าฉันมีดีอะไรตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแต่ละเรื่องที่จะเป็นความรู้ จะเป็นทักษะ หรือจะเป็นเรื่องราวทั่วไป ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าถ้าส่งมอบงานตรงนั้น ฉันสามารถทำให้ได้ทุกเรื่อง เพราะว่าฉันมีดีในเรื่องนี้เรื่องนี้ ถ้าคุณต่างหากนะคะ ถ้าคุณไม่ทราบว่าตัวเองมีดีอะไร คุณจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เลย เพราะว่าคุณจะไม่มั่นใจและคุณจะไม่กล้าที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่แต่ละครั้งที่มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ เพราะเราไม่แน่ใจไงคะ ถ้าเราไม่กล้าบอกว่าเรามีดีอะไร แล้วเราจะบอกให้คนอื่นทราบได้ยังไงล่ะคะ ว่าเรามีดีตรงไหน ถ้าคนอื่นเขามองมา เขาบอกว่าเรามีดี แต่เราเองต่างหากเป็นคนที่ยังไม่ได้พูด ยังไม่กล้าที่จะพูดว่าฉันเป็นคนมีดี ฉันอยากอวดในสิ่งที่ฉันดี ถ้าตัวคุณเองยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ คุณจะไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปหาเรื่องแต่ละเรื่องที่บางครั้งอาจจะเป็นก้าวแรกๆของการที่จะก้าวสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครบอกคุณว่าคุณมีดีอะไร คุณอวดดีในสิ่งที่คุณดีให้ฟังหน่อย ณ ตอนนี้คุณต้องไล่ถามแล้วนะคะ แล้วก็ไล่ดูแล้วนะคะว่าในตัวคุณเองณตอนนี้คุณมีดีอะไรให้อวดบ้าง โค้ช Enjoy ค่ะ Success Station ค่ะ สถานีสำเร็จของคนสำเร็จค่ะ ในระหว่างทางมีความสุขไปด้วยนะคะ